ภาษาเอเลี่ยนพูดไงวะ สวัสดีนะครับ มนุษย์ต่างดาวที่ปลอมตัวเป็นคนทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง เอเลี่ยนทำอุปกรณ์ เกมมิ่ง กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอัปเดตใหม่ประจำสัปดาห์ในเกม Wacky Wizards สัปดาห์นี้ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ เป็น alien update เพิ่ม new potion เข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่มเหล่าเอเลี่ยนครับผมที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนนะ แล้ววันดีคืนดีนะครับ เขาอาจจะจับตัวคุณขึ้นไปทดลองบนยานอวกาศก็เป็นได้เว้ย เพิ่มDUMPSTER DIVER Dan เดี๋ยวเจ้าหมอนี่คุ้นๆ นี่ไงกูว่าแล้วทำไมมันคุ้นๆ มันเป็นตัวละครที่ผมที่อยู่ใน Field Trip C นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยดูคลิป ผมเล่นเกมนี้มาก่อนก็น่าจะเคยเห็นเจ้าหมอนี่นะครับ
Hello.
เป็นตัวละครเด่นๆเลย แล้วเราเห็นเจ้าหมอนี่มาอยู่ในเกมนี้ได้ยังไง มันไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าเป็นคนสร้างเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะเอาจักรวาล2จักรวาลมา cross กันมันก็ไม่แปลกใช่ป่ะ แต่สิ่งที่แปลกแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมควรทำนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ อย่าลืมที่จะมาหาผมที่บ้านเว้ย ไม่มีอะไรมาก ผมจะเอาตัวของคุณนะครับไปขายให้กับองค์กรสหรัฐทดลองเอเลี่ยน แล้วผมตรงนั้นก็จะกลายเป็นเศรษฐีไง เป็นไง sounds good นะคุณผู้ชมครับ ใช่แล้ว ถ้าเกิดคุณผู้ชมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ผิวสีเขียวแบบนี้ มาหาผมที่บ้านโดยด่วนเลย Happy Wacky Wednesday อย่าลืมที่จะไปพบกับตาแก่บ้านะครับ ที่อยู่ข้างแม่น้ำเพื่อที่เราจะได้ไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเอเลี่ยน นี่ไง คนที่เรากำลังนินทานะ นี่ไงคุณผู้ชมอุปกรณ์ใหม่ เฮ้ย กูเป็นลิง ยังถือว่าเป็นภาพที่เลือนลางนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์อันนี้ เอาละผมคิดว่าถ้าเราจะได้อุปกรณ์อันนี้เนี่ย เราจะเป็นที่จะต้องไปคุยกับเจ้าตาแก่คนนี้ก่อนนะ เขาย่างกบด้วยเหรอ กำลังกินกบย่างเลยคุณผู้ชม เพิ่งไปหามาตามท้องไร่ท้องนานะครับ ท่าทางน่าอร่อย เอ้ย guys มีเอเลี่ยน alien by me alien by me แปะมึงสิอะกด
Hello guys.
E เพื่อเป็นการคุยนะครับ นี่มาตรงนี้สิ What the heck นายเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของเอเลี่ยนบ้างหรือเปล่า นี่ไง กูเป็นเอเลี่ยนนี่ไง ฉันเคยถูกลักพาตัวไปด้วย มันเคยทดลองในตัวฉันด้วย ผมว่าเขาน่าจะเป็น โรคจิตไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดทดลองในตัวเขาแล้ว เขาไม่น่าจะมีชีวิตรอดกลับมา นี่รับไป ถ้าเกิดนายเอาสิ่งนี้ไปทำเป็น potion เนี่ย พวกเขาจะมาลักพาตัวนายไปเว้ย โอเค มันเป็นอะไรวะ โอ้ว้าว มันเป็น วัวเหรอ ใช่มันเป็นวัวคุณผู้ชมครับ เป็นวัวที่ตายแล้วด้วย แล้วทำไมวัวมีเขาวะ อันนี้มันควาย ควายหรือวัวไม่รู้อะแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นวัว อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับใครคนไหนที่มีความรู้ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาด้วย แต่เท่าที่ผมลองไปอ่านเรื่องเอเลี่ยนดูนะครับ ส่วนใหญ่เอเลี่ยนเนี่ยมันจะลักพาตัววัวไปก่อนเว้ย อาจจะเป็นเพราะว่าวัวมันไม่ค่อยฉลาด หรือว่าวัวมันตัวใหญ่เอเลี่ยนเห็นง่าย ก็เลยถูกลักพาตัวไปง่าย ๆ อย่างนั้นเหรอ ไม่รู้สิ ไม่รู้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  โยนเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมครับ cow hat โอเค spawn ออกมา นี่มันเป็นที่พรางตัวเป็นวัวนี่หว่า กดดื่มเข้าไปนะครับ <laughs> โอ้ what the heck is that <laughs> Oh my gosh คุณผู้ชม เอเลี่ยนมาแล้ว จะมาลักพาตัวฉัน โอ้ Oh my god ฉันเป็นวัว วัวทำอุปกรณ์เนี่ย โอเค What the นี่คืออะไรเนี่ย เป็น obby ให้ฉันเล่นเหรอ นี่มีคุณเอเลี่ยนด้วย ดูครับคุณผู้ชมคุณเอเลี่ยนตอนนี้มีการscanning นะครับคุณผู้ชมครับ โอเคผ่านไปได้แล้ว โอ้ ห้ามโดนไอ้สีแดงๆนี่ใช่ไหม จัดไป อู้อุ้ย อันตรายนะเนี่ย obby dude obby ระวังนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีแสงสีแดงด้วย ประมาณนี้ กระโดด กระโดดยากมากคุณผู้ชม เจ้าวัวตัวนี้นะครับ กระโดด กระโดด โอเค ได้อยู่ เราต้องผ่าน obby แบบนี้ไปเหรอวะ เรียบร้อย ชึบอู้เกือบตก โอ้ แล้วนั่นอะไรนะ <laughs> เอเลี่ยน เอเลี่ยนกำลังดูอะไรวะ กำลังดู อโมกุส มันมีสายตาอันล่อแหลมนะครับคุณผู้ชม เราเดินไปหลังเขาได้ไหม เนี่ย มันดูกระต่ายอโมกุสคุณผู้ชม กระโดดข้ามแม่งเลย ฮ่าฮ่า noob นี่มีเอเลี่ยนหลับอยู่เว้ย โอ้ god เฮ้ย เอเลี่ยนมันหลับแล้วมันก็ตื่น แม่งเป็นผีบ้าครับคุณผู้ชมครับ รีบวิ่งเร็ว yes โอเค หลับแล้วก็ตื่นบล็อกซี่โคล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเป็นห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำสำหรับเอเลี่ยนแล้วก็ห้องน้ำสำหรับวัวเอาช่างหัวมันนะคุณผู้ชม นี่มีคำคมด้วยเหรอวะ Shoot for the moon even if you miss you will land among stars ไม่ได้แบบ you will land among us ไม่ต้องไปสนใจนะครับตะกี้มุกฝืด นี่อะไรเนี่ย กดปุ่มแล้วมันจะทำการระเบิดตัวเอง เป็นปุ่มระเบิดยานเหรอวะ อี ยานมึงระเบิดแน่ อู้ แล้วเราต้องหนีไหมต้องทำยังไงอะคุณผู้ชม UFO ระเบิด
Bye, have a great time.
แล้วมันก็จากไปอย่างนั้นเลยเหรอวะ จากไปง่ายๆเลย แถมผมได้ตัวอ่อนของเอเลี่ยนมานะครับคุณผู้ชม รูปร่างหน้าตาเหมือนอันนี้เลยเนาะ alien parasite คุณผู้ชมครับ เป็นปรสิตของเอเลี่ยน ปรสิตเอเลี่ยน น่ากลัวป่ะ น่ากลัวป่ะ เดี๋ยวกูแดกตับมึงนะ เอาละช่างมันเราได้มาแล้วเว้ย กด drain ทิ้งนะครับ หย่อนลงไป alien parasite จริงๆด้วย มันเป็นปรสิตเอเลี่ยนคุณผู้ชม ถ้าเราลองดื่มดูเราจะได้ตัวอะไรวะ กูกลายเป็นเอเลี่ยนแล้ว นี่อะไรเนี่ย ฉันหนีมาจาก Area 51 ได้ โอ้โห เอเลี่ยนแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยอะ And all I got was this t-shirt แล้วสิ่งที่ฉันมีก็มีแค่ เสื้อยืด T-shirt ตัวนี้ตัวเดียว เออดีเว้ยคุณผู้ชมครับ ไม่อยากจะคิดภาพนะครับ ถ้าเกิดเอเลี่ยนตัวนี้เป็นยูทูบเบอร์เนี่ย อารมณ์มันจะเป็นยังไง เอ้ย guys สวัสดีเอเลี่ยนทุกตัวที่อยู่บนจักรวาลทางช้างเผือกทุกๆท่านกันด้วย ในวันนี้เราจะทำการหนีจาก Area 51 บนโลกมนุษย์กันเว้วแม่งปัญญาอ่อนมาก เอาละ โห มันถืออย่างนี้เลยเหรอวะ คือแขนมันยาว <laughs> เออชอบชอบชอบ ใส่เอเลี่ยนลงไปอีก แล้วลองใส่ honey ลงไป ผมจะลองผสมมั่วๆนะครับ ไม่ได้ ใส่สมองลงไป ก็ไม่ได้ แล้วนี่มึงผสมกับอะไรได้บ้างวะ แซนด์วิชเน่า โว้ได้ parasite มาเว้ย parasite กินเข้าไป เดี๋ยวมันกินอะไรเข้าไปวะ มันกินตัว parasite เข้าไปเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่คุณผู้ชม นี่นะ ลองปรุงดูเหมือนเดิม parasite ใช่ไหม คราวนี้นะครับผมจะทำการจับ parasite ปาอัดหน้าแม่งเลย เฮ้ย เป็นไงล่ะ <laughs> มันจะแปะหน้าอย่างนี้เลยเหรอวะ แล้วเวลาคนที่โดนนะครับ คือเขาจะได้แบบ night vision มาเว้ย กินไปปุ๊บสายตาจะพร่ามัวแล้วกลายเป็นสีเขียว เนี่ยประมาณเนี่ยคุณผู้ชม ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆคือกระโปรงนั่นเอง ลองผสมอย่างอื่นดูดีไหม parasite กับกบ วู้ alien eyes ตาเอเลี่ยน ลองกินดู ไม่ ผมคิดว่าผมจำเป็นที่จะต้องเอาไอ้หน้ากากเอเลี่ยนของผมออกไปแล้วว่ะ มันใหญ่เกินไปอ่ะ นี่คือตาเอเลี่ยน ว้าวตาเอเลี่ยน เห็นแล้วแม่งเพลีย มันเพลียจังเลย นั่น UFO มันลักพาตัวใครไปอีกไม่รู้นะครับ ผสมกับfairy เอา fairy ยัดเข้าไปเลย ได้เป็น alien baby นะครับ กินดู เกิดอะไรขึ้น ว้าว ไม่จริงนี่มัน baby โยดา Oh my god this so cute ดู แต่น่ารักแบบนี้ทำอะไรไม่น่าจะได้ครับคุณผู้ชมครับ มีไว้เพียงแต่ความน่ารักเว้ย อย่างนั้นลอง parasite ผสมกับระเบิดดูกูอยากรู้มันเป็นยังไง UFO Vaporize เหรอ อ่านยังไงวะ โอเค จับปลาใส่พวกบัวพวกนี้ได้ไหม เอ๊ะ มี UFO ว้าว <laughs> แม่งโดน UFO ลักพาตัวไปเว้ย เดี๋ยวเพื่อความชัวร์ผมจะลองดื่มไป นี่ ดื่มไปเลย มันต้องมี UFO มาลักพาตัวผม เอ้ย มี อันนี้เอาไปแกล้งคนได้เว้ยตาย เอื้อโอ้ยมันตายอย่างนี้เลยเหรอวะ แบบหน้าสั่น ตายแบบหน้าสั่นคุณผู้ชม Hey guys ผมเห็นเจ้าวัวตัวนั้นแล้วผมรู้สึกเซ็งมาก นี่แน่ โดนไหมวะ น่าจะโดนอยู่มั้ง ใช่ โดนคุณผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยวเขาตาย <laughs> อันนี้แกล้งคนได้ ผมเห็นวัวแล้วผมเซ็งมากๆนะครับ ผมจะทำการกำจัดวัวจากเซิร์ฟเวอร์นี้ออกให้หมดคุณผู้ชม โอเค ออกมา นี่มันแบบ drink โอเค เจ้าหมอนี่ตาย ฮ่าฮ่าลองส่วนผสมใหม่นะครับ เอาผสมกับตีนยีราฟได้ไหมวะ จะได้ออกมาเป็นเอเลี่ยนเล็ก ขาเอเลี่ยนเว้ยกินเข้าไปปุ๊บ ว้าว โอ้ โอ้ my god ว้าว dude อุบาทมากคุณผู้ชมครับ จริงๆ ถ้าเกิดมันเพิ่มแบบการโจมตีเข้าไปตัวนี้นี่ถือว่าอยู่ในหนังscary ได้แบบดีๆเลยคุณผู้ชม เราสามารถไปไล่ฆ่าคนได้เลยนะ ถ้าเราสามารถโจมตีคนอื่นได้เนี่ยแม่งน่าเกลียดเกินตัวนี้ ลองอะไรที่เป็นของเติมดูบ้างนะครับ หนวดซุดได้ไหมวะ ไม่ได้ หัวใจน้ำแข็งก็ไม่ได้ Air Strike วู้ได้ด้วยได้ด้วย นี่เป็นอะไรเนี่ย Orbital Strike เฮ้ยน่าสนใจดีนะเนี่ย ดื่มดูวู้ วู้ ให้เรากดคลิกที่ environment กดคลิกเจ้าหมอนี่ ว้าว บุ้มว้าว มันเอาไว้โจมตีครับคุณผู้ชมครับ มันมีแสงจากฟากฟ้ามาโจมตี แต่ผมมองว่ามันไม่ทำ damage ใดๆทั้งสิ้นเลยเว้ย อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าหมอนั่นต้องถือปืนก่อนนี่ครับ มันถึงจะโดน damage ได้ ก็สุดเซ็งอะสุดเซ็ง เดี๋ยวขอหาเหยื่อแป๊บนึงคุณผู้ชม โอเค โจมตี ปึ่งวู้ แล้วครั้งหนึ่ง ตุ่ม <laughs> โอ้ใจได้เลยนะเนี่ย โอ้ว้าทำไมมันโดนกูด้วยวะ แม่งมีการโดนกูด้วยเว้ยคุณผู้ชม เป้าหมายของผมนะครับคือฆ่าคุณผู้หญิงคนนี้ โอเค เธอตายละ เนี่ย อันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าผมสามารถฆ่าคนอื่นที่มันแม่งไม่ได้มีอาวุธได้ด้วย เอาล่ะคุณผู้ชม ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นอย่างสุดท้ายละ ซึ่งมันเป็นของแกล้งคน <laughs> เอาเอเลี่ยนใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ wheel เราจะได้ออกมาเป็น UFO ใช่ไหม ใส่ Air Strike นี่ เราจะได้เป็น UFO ก็ผมที่สามารถลักพาตัวได้ด้วยเว้ย นี่ถือว่าเป็นของที่ใช้ในการเติมนะครับ พอเราดื่มไปเนี่ย เราก็ผมจะต้องหาคนเว้ยที่มันแม่งแบบว่ามีอาวุธ หรือว่ามีนวม นี่เจ้าหมอนั่นถือว่ามีอาวุธกับมีนวมไหมวะ ใช่ เอเลี่ยนลักพาตัวสิ Oh my god <laughs> ตายสนิท โอ้ว้าว this is epic และนั่นก็มีกบครับผมมาลักพาตัวเจ้าหมอนั่นไปด้วย ถือว่า very epic นะคุณผู้ชม เฮ้ยคุณผู้หญิงคนนี้ ลักพาตัวไป <laughs> มันตายอย่างนี้เลยอะแม่งโคตรเทพ อันนี้เทพจริง อันนี้เทพจริง เพราะว่ามันโดนทีนึงมันตายเลยนะครับ ถือว่าเป็นอาวุธที่โคตรพิฆาตเลยทีเดียว ผมพูดจริงเว้ยอันนี้แจ่มจริง อันนี้แจ่มจริง เอาล่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับอัปเดตในรอบนี้รวมๆแล้วก็ยังกวนส้นเหมือนเดิมนะครับ น่าสนใจมากน่าสนใจ ซึ่งในอาทิตย์หน้าผมไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตอะไรมาเหมือนกัน เพราะว่าปฏิทินนั้นยังไม่บอก เดี๋ยวเอาไว้รอดูอาทิตย์หน้าแล้วกัน หรือว่าอาทิตย์หน้านั้นเขาอาจจะไม่อัปเดตแล้วเขาอาจจะแบบทิ้งเกมนี้แบบถาวรแล้ว คนสร้างขี้เกียจแล้วอะไรประมาณนี้มั้ง ไม่รู้สิ ก็นะรอดูต่อไป บ๊ายบาย